จาก C ตัวใหญ่ อ่า เป็นกาว กาวปุ๊บไล่มาเรื่อยๆไล่มาเรื่อยๆ จะมาเข้ากับ S C R ตัวใหญ่ เป็นขาลบขา K S C R ตัวใหญ่ เนี่ย S C R ตัวใหญ่ S C R ตัวใหญ่ ปึ๊บ อีกฝั่งหนึ่งของ C อีกฝั่งหนึ่งของ C คือเนี่ย จะเข้า ขดลวดเล็ก ด้านหนึ่ง ออกจากขดลวดเล็ก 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 ก็จะเข้าไปฐานของ S C R เล็ก แล้วก็ไดโอด ไดโอดเล็ก จากไดโอดเล็ก แล้วหัวลบของไดโอดเล็กก็จะไปเข้ากับ ที่ฐานของ S C R ใหญ่ เส้น เนี่ย เนี่ย ออกจากตรงนี้
โหจะเอาวางตรงไหน
มาเข้าตรงนี้
ฮะ
แล้วตอนนี้ จากบวกของ S C R ตัวใหญ่ ไล่เข้ามาไล่เข้ามา จะมาเข้าขดลวดใหญ่ จะเข้าขดลวดใหญ่ ออกจากขดลวดใหญ่ออกจากเส้นนี้ ก็จะมาเข้า ไดโอด ไดโอดกลางคือตัวนี้ ไดโอดกลาง เข้าไดโอดกลาง แล้วก็จุดนี้ คือจะเป็นฐานของไดโอดกลาง ของไดโอดสองตัวน่ะเป็นฐาน ตัวนี้และจุดนี้ก็จะเป็น เป็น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 ไฟ ส่งไปให้ contact เดินหน้า ถอยหลัง จุดนี้คือกาวตัวนี้คือกาว โอเคนะตัวนี้คือกาว เพราะฉะนั้นหนึ่งกับ หนึ่งกับสี่ถึงกัน หนึ่งกับสี่ถึงกัน